สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะยายสิพามาเฮ็ดอาหารจานเดียวง่ายๆค่ะ เมนูเส้นนะคะก็คือ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ พี่น้องนะคะ หมูนี่ยายหมักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะใส่แป้งมันนะคะซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยค่ะ พี่น้องนะคะหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง หรือว่าสามสิบนาทีนะคะ เท่าที่เรามีเวลานะคะ พี่น้อง ส่วนเส้นใหญ่ก็เย็นแน่ค่ะ พี่น้องแต่เจ้าสิบ่ได้นึ่งนะคะสิผัดเลยค่ะนะคะกับไข่ไก่สองฟองค่ะ กระเทียมสับแล้วก็คะน้าค่ะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาลวกคะน้ากันก่อนเลยค่ะนะคะคะน้านะคะ พี่น้องถ้าเตาเฮาบ่แห้งอีหลีค่ะ พี่น้องถ้าผัดลงไปเลยนะคะคะน้าเฮาจะขมนะคะ เพราะไฟความร้อนบ่ทั่วถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดปัญหาได้ง่ายๆเลยค่ะ พี่น้องก็คือ การลวกคะน้านะคะ ให้สุกก่อน นะคะ พี่น้องค่อยเอาไปผัดซีอิ๊วนะคะคะน้าเฮาสิบ่ขมค่ะนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ จากนั้นค่ะ เอาไปลวกเลยค่ะ นะคะ พี่น้องสมัครกรอบๆก็ลวกอย่าโดนนะคะ พี่น้องประมาณ สามถึงสี่ นาทีคนๆขึ้นหลังจากน้ำเดือดนะคะ แต่ของเยาจะเอาโดนเติมแน่ประมาณ สาม ห้านาทีละค่ะ พี่น้องเพื่อให้มันนุ่มนะคะ เพราะว่าอยู่นี้มีแต่ผู้เฒ่ากินนะคะ มักผักนุ่มๆนะคะ นะคะ คนให้ทั่วถึงแล้วก็ลวกให้สุกนะคะ รับรองเอาไปผัดบ่มีการดำนะคะ ถ้าเราผัดแบบเตาไฟเราบ่แห้งจัดๆนะคะ หลังจากเราลวกคะน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ พี่น้องกระทะนะคะ ต้องตั้งให้ไฟแห้งๆค่ะ ให้ควันขึ้นกระทะเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ค่อยใส่น้ำมันลงไปแล้วค่อยผัด เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้กระทะเราบ่ติดนะคะ บางอย่างกระทะแบบนี้เชฟรอนจั่งซี้ค่ะ พี่น้องก็ติดนะคะ ถ้าเราใส่การ ใส่มาดนนะคะ พี่น้องนะคะ มันก็จะมีความติดความหยังบ้างนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปจ้ะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยไข่ไก่นะคะ ปริมาณไข่ไก่ก็ขึ้นอยู่กับเราค่ะนะคะ มักหลายก็ใส่หลายนะคะ แต่ของเยานี่อย่างต่ำก็สองฟองค่ะ นะคะ การผัดของแต่ละคนนะคะ พี่น้องก็สิบ่คือกันนะคะ บางคนก็สิผัดเส้นผัดหยังค่อยต่อยไข่ใส่นะคะ แต่ของเยานี่ถนัดแบบนี้ค่ะนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ นะคะ รวนหมูให้สุกจักนิดนึงค่ะ ค่ะ รวนหมูไปเรื่อยๆค่ะ พอหมูเริ่มสุกค่ะเยาก็จะเอาเส้นใส่เลยค่ะพี่น้องนะคะ ปกติเส้นข้าวเจ้านี่สิเป็นนุ่มๆแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เยาแช่แช่ช่องตู้เย็นไว้นะคะ เพราะว่ามันหลายมันบ่ได้กินเลยทันทีค่ะนะคะ ถ้าเป็นผัดซีอิ๊วหรือว่าเป็นราดหน้านะคะ อันนี้ก็ผัดซีอิ๊วนะคะเยาเอาเส้นไปนึ่งก่อนนะคะ แต่อันนี้มันส่วนหน่อยนะคะเยาก็เลยผัดลงไปเลย พี่น้องสิสับสนจักเว้าจั่งใด ผัดซีอิ๊วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนไข่กับหมูแยกออกไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ นะคะ เพื่อให้เส้นนุ่มขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะคือการผัดของแต่ละคนก็จะบ่คือกันนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆผัดให้เส้นเฮาหายเย็นค่ะ พอเส้นเฮาเริ่มหายเย็นค่ะ ใส่คะน้านะคะ ที่เฮาลวกไว้เมื่อกี้ค่ะ นอกน้ำเย็นไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นค่ะเยาก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไป นะคะ อันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวนะคะ น้ำตาลทราย ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะ ในเส้นผัดซีอิ๊วเนี่ยเยาสิบ่ใส่เอ่อพริกไทยนะคะเยาใส่แค่ตอนหมักหมู นะคะ แต่นายเราบ่ชอบเวลาที่เราใส่ลงไปในเส้นแล้วว่ากินมันเหม็นนะคะ หลังจากนั้นผัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆคนเดี๋ยวไข่เราสิแหลกค่ะพี่น้องนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้เส้นกับหมูกับซีอิ๊วเราสุกเข้ากันดีค่ะ นี่ค่ะ เส้นบ่ต้องนึ่งให้ยุ่งยากเลยค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากผัดเส้นเข้ากันดีค่ะ พี่น้องทีนี้เราจะชิมรสนะคะ เส้นเป็นตาแซ่บแห้งค่ะพี่น้อง อืม อร่อยเลยค่ะ นะคะ แค่นี้ละค่ะพี่น้องจะเสิร์ฟใส่จานนะคะ กินกับน้ำส้มนะคะพริกดองนะคะ แต่ย่าบ่มีพริกดองย่าเลยบ่ได้เฮ็ดน้ำส้มนะคะ พี่น้องนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวย่าไปเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วหมูค่ะ เมนูทำง่ายกินอร่อยเลยค่ะ พี่น้องนะคะกำลังร้อนๆควันร้อนๆเลยค่ะ รสชาติจะออกเข้มนัวนิดๆหวานหน่อยๆนะคะคะน้ากรอบๆบ่มีขมเลยค่ะ แล้วเยาแอบชิมเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะหมูนุ่มมากๆค่ะ หอมไข่นะคะ พี่น้อง สิ่งที่เยาใส่ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วดำผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะเยาบ่ใส่พริกไทยนะคะในเวลาผัดนะคะจะใส่แค่ตอนหมักหมูค่ะนะคะแซ่บค่ะกินกับน้ำส้มพริกดองนะคะหรือว่าจะใส่บักพริกป่นใส่เพิ่มความเค็มความนัวอิหยังอีกได้เลยค่ะพี่น้องนะคะเส้นใหญ่นะคะปกติค่ะพี่น้องเยาสินึ่งก่อนนะคะถ้าเยาแช่ตู้เย็นไว้โดนๆนะคะแต่ว่ามื้อนี้มันน้อยมันผัดง่ายเยาก็เลยบ่นึ่งเอาใส่น้ำผัดโคเล่โคเล่ขึ้นเลยค่ะก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มแบบนี้เลยค่ะพี่น้องนะคะลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเบิ่งค่ะพี่น้องเป็นอาหารจานเดียวง่ายๆนะคะผัดซีอิ๊วต้องกินตอนร้อนๆค่อยสิแซ่บค่ะพี่น้องถ้าเย็นแล้วบ่แซ่บนะคะมาค่ะกินข้าวกินน้ำกินผัดซีอิ๊วด้วยกันค่ะพี่น้องกำลังร้อนๆจ้า